วันนี้ชายหาดดูแปลกๆ มันมีรอยอะไรที่แปลกๆ ทำไมมันเป็นแบบนี้ครับ เหมือนว่ามีอะไร มีใครทำอะไรกับชายหาดนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เอ๊ะ แต่ว่ามีกลุ่มนั้นกลุ่มหนึ่งกำลังทำอะไรกันอยู่ อาจจะใช่กลุ่มนี้หรือเปล่าที่เขากำลังทำลวดลายอะไรบางอย่างตรงนี้ ตามไปดูกันครับหาอะไรอะครับ
หาหอยเสียบจ้า
หอยเสียบเหรอ
จ้าเนี่ย
ขอ อุ้ยอ๋อนี่เหรอ
จ้า
แล้วรู้ได้ไงว่ามันมีอยู่ตรงนี้ครับ
ก็ตามรูรู ก็ตามรู โอ้ ช่วงนี้จ้า
แล้วไปทำอะไรกินนะครับ
เอาไปไปพัดน้ำมันห้อยจ้ะ
อ๋อผัดน้ำมันหอย
ต้มน้ำปลา
เออ เยอะเลยนะ
ห้ายา
หายากอยู่แล้วครับ
จ้า
ก็คือลองเสี่ยงดูใช่ไหมฮะ
จ้า
ลองเสี่ยงขุดดูใช่ไหม โอ้หาไม่ยากนะเนี่ยแป๊บเดียวได้แล้ว
จ้า
ดีจัง
มามาตั้งแต่ตีเจ็ดแล้วนี้
ตั้งแต่ตีเจ็ดเลย
จ้าได้ชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
จ้า
อ๋อ แล้วได้ได้ขนาดนี้เหรอครับ สองตะกร้านี้ชั่วโมงหนึ่ง
จ้า ก็ได้โลนึงแต่นี่ห้ายานี่
แต่ว่าไม่ได้ขายเนาะ เอาไปกิน
อ่า นี่ได้ประมาณคิด
อ๋อ
คิดคิดกว่าๆนี่
น่าสนใจ ผมก็ว่าทำไมชายหาดทำไมมันเป็นแผล เป็นแบบ
มา
อะไรอย่างนี้ อ๋อ
โอ้